หยุดแหละไม่คุณปิดประตูใส่หน้าไอ้ ไมเคิลอีไรประโยชน์ สวัสดีท่านผู้ชมที่โดนผีหลอกตายกันทุกท่านนะครับ อยู่กับผม Z Boss Gaming ในคลิปสยองขวัญวันจันทร์นะจ๊ะ วันนี้อยู่กันใน Roblox map Specter และนี่คือทีมงานคุณภาพของผม
สวัสดีครับ
ดีครับ
จ้าโอ้ยหยุดแล้ว
แม่
ว้ายไอ้เหี้ยตกใจมึงอะไม่มีอะไรเห็นไหมพวกคุณปัญญาอ่อนอะพวกปัญญาอ่อนอะไม่มีอะไรเห็นไหม
เราไปอาจจะผีก็ได้
ผมตกใจคุณอะนับนับนับ
มา
ปากไม่ด้วย
หลายโถ
ไม่คุณกลัวทำไมอะคุณอย่ากลัวดิขี้ขลาดว่ะ
ไปก่อนกลัว
คลิปติดเหลืองเนี่ยเด็ก
เอาแล้ว
ฉันเกลียดเกมมิ่งทำไมทำแบบนี้ฉันรับไม่ได้ฉันขนลุกไปแล้วตอนนี้
เป็นฉันมันผิดตรงไหน
ที่ผมคิดไปเองหรือเปล่าว่าผมเห็นคุณโทเค็นเขาแขนบิดไปข้างหลังไม่คุณปิดประตูใส่หน้าไอ้ไมเคิลอีไรประโยชน์
เป็นฉันมันผิดตรงไหน